พี่น้อง ทีมงานโตเกียวมิวสิค ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลังปีนเวทีเฮ็ดเวทีอยู่พุ้น พุ้นน่ะ ปานแมงมุม <laughs> บัดนี้เพิ่นมาแสดงอยู่บ้านไฮตาก อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย บ้านข่อย ผู้ลางคนบอกว่าถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งแหน่ บรรยากาศบ้านไฮตาก ชื่อเสียงโด่งดังเด้ บรรยากาศบ้านไฮตากภูเรือนี่พี่น้อง อุ้ย หลายคนมาเที่ยวแล้วติดอกติดใจ บรรยากาศดี หมอกขาวจานผ่าน บัดสิเป็นรีสอร์ทนำภูเขาเป็นลันเป็นลันเป็นลันอยู่ อันนี้ส่องขึ้นไปนี่เป็นกังหันวัดโพธิ์ไชย หม่องที่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แสดงนั่นล่ะ เดี๋ยวข่อยสิถ่ายบรรยากาศหม่องข่อยพักให้เบิ่งพี่น้อง นี่ข่อยพักอยู่นี่ ภูวิวไฮตาก ลานกางเต็นท์แอนด์โฮมสเตย์ พี่น้องเอ๋ย นี่นะ ภูวิวรีสอร์ท วิวดีดี เป็นวิวภูเขาคือชื่อเพิ่นนั่นล่ะ ภูวิว พี่น้อง ข่อยพักอยู่หลังเขียวๆ นั่นนี่นะ บรรยากาศทางล่างลงไปนี่งาม พี่น้อง รีสอร์ทเพิ่นบ่จักหลังเด้นี่นะ ผู้ใดอยากพักต้องโทรจองก่อน ว่าซั่นเต็ม วันนี้เห็นไหมป้ายเต็ม เพราะว่าบรรยากาศมันดีไง ไฮตากนะ เขาก็ทำกันคนละไม่กี่หลังไง นี่นะ แล้วก็ติดถนน นี่ครับผม ถนนก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ทางล่าง ทางล่าง อันนั้นก็เป็นข้างบนนู่น คุณก็กังหันไง อันนี้ก็เวที กำลังปีนทำเวทีกันอยู่ เวทีโตเกียวมิวสิคพี่น้อง บรรยากาศจะดีมากเลยพุ้นนะ ก็จะมีรีสอร์ทพุ้นนะ เต็มถนนนี้เลยนะครับ ใครจะมาพักนะ เยอะแยะหลายรีสอร์ทนำกันนี่นะ ครับผม นี่คือภูวิวไฮตาก หม่องผมนอน ผู้ลางคนบอกว่าถ่ายบรรยากาศมาให้ดูหน่อย เอาบรรยากาศบ้านไฮตากก่อน แล้วค่อยไปเอาบรรยากาศหมอลำนะวันนี้นะ รีสอร์ทก็ไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่า สงสัยจะได้นอนอยู่หน้าเต็นท์หมอลำอยู่ <laughs> เต็นท์อยู่หน้าฮ้านหมอลำอยู่ <laughs> เลิกจักทุ่มจักยามจักตีเนาะ ว่ามันตี 2 ตี 3 พุ้นติ โตเกียวมิวสิคอะพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย มีฮอดรถแท็กซี่มาแต่กรุงเทพฯ พุ้นติหึ เออ คือสิมันมาแต่กรุงเทพฯวะพี่น้อง นี่นะ ข้อยก็พักอยู่หลังนี่ บรรยากาศดีดีเด้อ เห็นบ่นี่นะ พุ้นนะ สวยงามพระราม 8 พี่น้องเอ๋ย กว้างขวางพี่น้อง เบิ่งแต่ระเบียงเปียงตู้ข่อยพักสองคนหนึ่ง พุ้นนะ แม่นว่ามาเป็นครอบครัว ให้ครอบครัวกางเต็นท์อยู่เดิ่นนี่ก็ได้เนาะ นี่นะ นี่นะ ห้องพักบ่เข้าไปดอก บักอันหนึ่งมานอนอืดอยู่ข้างในนั่น แล้วบ่ถ่ายมัน <laughs> ห้องพักพี่น้อง ห้องน้ำอยู่นี่ นี่นะ เอา เสื้อผ้าข่อยคือกองเอเลดอยู่นะ <laughs> ห้องน้ำอยู่นี่ มีฮอดเตาปิ้งย่าง มีหม่องล้างมืออยู่นี่ ระเบียงกะยาวอาดลาดพี่น้อง เพราะเพิ่นเป็นลานกางเต็นท์พร้อมข้างล่าง ตอนแรกข่อยมาใหม่ๆ บ่มีเต็นท์เด้ บัดนี้เต็นท์กางแล้วเรียบร้อยพุ้นนะ อ๋อ เป็นข้าวไฮ่ ข้าวไฮ่เด้อนะพี่น้อง บ่มีน้ำ มันเป็นข้าวไฮ่ ซุมภูเขาเมืองเลยบ้านข่อยปลูกข้าวไฮ่หลาย นาก็มีอยู่ ข้าวไฮ่ก็มีอยู่ นี่นะ วิวมันก็สิงาม โอ้ย อีกล็อกหนึ่งเด้อ ล็อกทางพุ้นน่ะสิเป็นรีสอร์ท เป็นลาน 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 ทางนี้รีสอร์ทบ่หลายปานใด นี่นะพี่น้อง บรรยากาศไฮตากบ้านตุ๊ข่อย อำเภอภูเรือ มาเที่ยวแหน่เด้อพี่น้อง ขึ้นชื่อขึ้นเสียงดีนี่นะ รีสอร์ทก็แล้วแต่สิเรียกเอา หลายคัก มีแต่หลังงามๆ พุ้น มุมพุ้นก็รีสอร์ทเรียงกะลายซ้ายมา เพิ่นสิปลูกรีสอร์ทนำไหล่เขานะ เทิงข้างล่างข้างเทิง เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ว่าเถาะไป นี่ละบรรยากาศนะ สวยงามพระราม 8 ว่ะ โตเกียวมิวสิกก็กำลังสร้างเวทีอยู่พุ้น จักหน่อยข้อยสิไปขึ้นไปถ่ายบรรยากาศพุ้น ทางพี้ก็กางเต็นท์เป็นลานเป็นลานเป็นลานอยู่ มาเที่ยวไฮตากภูเรือบ้านข่อยเด้อพี่น้องเด้อ